อันนี้เป็นโคมของ Nissan Navara นะครับ ลูกค้านะครับ ถือโคมมาจากบ้านนะครับ มาให้ทางร้าน OBD Shop ของเรานะครับทำการ ขัดนะครับ ขัดไฟ เลนไฟหน้าตัวนี้นะครับ เนื่องจากมี หรือสีเหลืองนะครับ ใช้งานมานานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าพ่นไอสตรีมนะครับ และขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะออกมา ใส แค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เรา ขัดโคมไฟนะครับ แล้วก็ steam นะครับ น้ำยาด้วยความร้อนไปแล้วนะครับสำหรับโคมนาวาร่าชิ้นนี้นะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวโคมนะครับ คือน่าจะมีการใช้งานมาอายุยาวนานนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ตัวนี้นะครับก็นำกลับไปใช้งานใหม่ได้นะครับ ก็คือให้ความใสกว่าเดิมนะครับตอนกว่าตอนที่มาครั้งแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากขัดโคมไฟนะครับ หน้านะครับรถเดิมนะครับ ที่มีสภาพเหลืองนะครับ หมองคล้ำนะครับ สามารถแวะมาได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการนะครับ ขัดโคมไฟและเคลือบนะครับ ด้วยระบบไอน้ำ steam นะครับ ท่านใดแวะมาได้นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ร้าน OBD Shop นะครับ จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ สวัสดีครับ